แล้วด้วย part งานนี้ส่วนใหญ่เราต้องทำงานกับคนที่เราไม่รู้จัก ถามว่าเจอแรงเสียดทาน เจอคนไม่เห็นด้วย เจออะไรพวกนี้ไหมคือเจออยู่แล้วครับ แต่ว่าเขาไม่สามารถที่จะเปลี่ยนการตัดสินใจเราได้ ชื่อปฐมพงศ์สิริประสิทธิ์พงศ์นะครับ ชื่อเล่นชื่อต๊อบนะครับ ปัจจุบันก็อายุ สามสิบเก้า ปี ก็คือเดือนแรกที่เข้ามาทำเลยนะครับ ก็หลังจากเป็น professional ปุ๊บ เดือนแรกเนี่ยก็คือผมสามารถที่จะขึ้นมาเป็น silver นะครับ แล้วก็จนจุดหนึ่งก็คือประมาณหลังจากนั้นสัก ผมใช้เวลาประมาณ เจ็ด ปีขึ้นมาเป็น ruby ผมรู้จัก บีฮิบ เนี่ยนะครับ ถ้าย้อนกลับไปก็ประมาณสัก สิบแปด ปีที่แล้ว ก็ <laughs> คือผมรู้จักงานนี้ผ่านรุ่นพี่ เป็นคนรู้จักกันนะครับ ก็คือชื่อพี่นัท เป็นรุ่นพี่ที่เรียนอยู่ที่ธรรมศาสตร์นะครับ แต่คนละคณะกัน ก็คือปีหนึ่งเนี่ยอยู่วิศวะอินเตอร์ที่ธรรมศาสตร์
ว้าว
นะครับ แต่ว่า <laughs> ไปต่อไม่รอด <laughs> แล้วก็เลยซิ่วมาอยู่อีกคณะหนึ่งก็คือคณะสังคมวิทยา ก็คือเรามารู้จักงานนี้ตอนปีสุดท้ายพอดี คือตอนนั้นเนี่ยถ้าเป็นเรื่องรายละเอียดงานเนี่ยแทบแบบแทบแบบ no idea เลย
อืม
ไม่รู้เลย คือผมอะตัดสินใจทำตั้งแต่ก่อนเข้ามาด้วยซ้ำ เพราะว่าคือบทสนทนาระหว่างผมกับพี่นัทเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบเราสนิทกันมากๆเราก็เลยถามว่าแบบเออเขาทำแล้วมันเป็นยังไงรายได้เท่าไหร่อะไรพอเรารู้ตัวเลขรายได้เนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่เป็นแรงจูงใจมากๆมันก็เลยทำให้ได้ถามหลายๆอย่างก่อนที่จะเข้างาน
อ๋อ ครับ ตัดสินใจได้เลย
จริงๆก็คือยังไงก็ทำไม่ว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหนคือยังไงก็ทำ คือเหตุผลง่ายมากก็คือรุ่นพี่ก็คือรู้จักกันแล้วก็สนิทกันมากๆก็คือพี่นัทเนี่ยแหละครับแล้วก็รู้จักกันมาหลายปีมากๆที่อยู่ที่มหาลัยแล้วก็รู้จักนิสัยใจคอเป็นอย่างดีว่าเป็นคนประมาณไหนก็เลยเหมือนแบบมีมีคนปูทางไว้แล้วเหมือนมีแผนที่ไว้แล้วเข็มทิศมีพร้อมแล้ว
ครับ อืม
เคยรับจ้างสอนพิเศษ
สอนพิเศษ
ใช่ครับ
สอนอะไรเหรอครับ
สอนเลขเป็นภาษาอังกฤษพอผมเรียนจบมาเนี่ยเขาก็จำได้ว่าเราเหมือนเป็นเด็กเรียนคนหนึ่งเขาเนี่ยก็คือเหมือนมีเบอร์ที่บ้านเขาก็ติดต่อผ่านผ่านที่บ้านผ่านคุณแม่เข้ามาเลย แล้วก็กลายเป็นคอนเน็กมาถึงเราแล้วเขาก็บอกว่าช่วยมาสอนหน่อยเพราะเขาอะ ลาออกจากโรงเรียนแล้วแล้วก็มาเปิดติวเตอร์อยู่ข้างๆโรงเรียน ก่อนที่จะมาเจอเนี่ยคือเราค่อนข้าง ไม่ได้อินกับการศึกษาสักเท่าไหร่ตอนนั้น แล้วก็ยังไม่ได้รู้ด้วยว่าจะไปทำงานอะไร พอมาเจอตรงนี้ปุ๊บเนี่ยบวกกับว่าเราเห็นตัวอย่างหลายๆคนแล้วก็ที่ปรึกษาเป็นคนรู้จักด้วยแล้วก็คือจริงแทบไม่ต้องมีอะไรบิวอยู่แล้วเพราะว่าผมบิวตัวเองมาเรียบร้อยแล้วว่า <laughs> ผมทำแน่ๆ ก็คือจากจาก rank silver ก้าวขึ้นมาเรื่อยๆคือช่วงปีแรกเป็นช่วงปีที่ ไฟแรงมากๆ <laughs> แล้วก็ค่อนข้างโอ้โห all in ทุกทุกอย่างแล้วด้วยความที่อายุยัง
น้อย
ใช่ครับแล้วก็คือเต็มที่กล้าได้กล้าเสียแล้วบวกกับส่วนหนึ่งแน่นอนคือพี่นัทคือที่ปรึกษาที่ด้วยความที่ว่ารูปแบบงานของเราเนี่ยพอมีที่ปรึกษาเนี่ยพอเป็นอย่างนั้นเนี่ยด้วยความที่เหมือนเขาเอาเพื่อนเข้ามาแล้ว นะครับแล้วก็เลยกลายเป็นว่าเขาก็รู้แล้วว่าจะต้องทำยังไงให้ผม ได้มากกว่าที่เขาได้เดือนที่สี่ขึ้นมาเป็นโก
มากกว่าเขา
ก็คือช่วงปีแรกเป็นแบบพีคมากๆก็คือเดือนที่สิบสองก็คือตอนครบหนึ่งปีก็คือขึ้นมาเป็น
ครบหนึ่งปี
แพลทินัมได้ สำหรับปีนี้ที่ รวมถึงที่ บีฮิบ Thailand ด้วยแล้วก็ที่ Michael Mill Team ต่างๆตอนนี้ที่มีโปรเจกต์เยอะมาก
ครับผม
<laughs> นะครับแน่นอนว่ามันมันมันฉุดกระชากทำให้เราที่จะใช้โมเมนตัมนี้เพื่อ ผลักดันคนในทีมนะครับรวมถึง น้องๆใหม่ๆที่เข้ามา ส่วนตรงนั้นเนี่ยมันก็คงเป็นการที่เราดันให้มันเริ่มเกิดโมเมนตัมเกิดขึ้นในทีมสำหรับทีมของผมก็คืออย่างเดือนที่แล้วเลยก็คือเริ่มมีจำนวนคนเปลี่ยนตำแหน่งถ้าเป็นไปตามที่ plan ไว้ก็คือประมาณ ประมาณเจ็ดคน โอ้โหต้องบอกว่า เยอะมากๆก่อนหน้านั้นก็คือเราเป็นคนที่ ขี้อาย เงียบๆไม่ค่อยไม่ค่อย
คุยสุงสิงอะไร
ใช่แล้วด้วย part งานนี้ส่วนใหญ่เราต้องทำงานกับคนที่เราไม่รู้จักซึ่งเป็น เป็นความท้าทายมาก ถามว่าเจอแรงเสียดทานเจอคนไม่เห็นด้วยเจออะไรพวกนี้ไหมคือเจออยู่แล้วครับแต่ว่า เขาไม่สามารถที่จะเปลี่ยนการตัดสินใจเราได้ ผมว่าเขาไม่เข้าใจมากกว่า
อืม
คนที่บ้านหรือคนรอบตัวเขาไม่เข้าใจว่าเราเข้ามาเจออะไรงานอะไรมันจะมันจะดีไหม คือเขาไม่เคยเข้ามาไม่มีโอกาสได้เข้ามาสัมผัส
ผัดตรง
นะครับแต่ว่าเราเองก็พิสูจน์ตัวเอง ย้อนกลับไปสิบกว่าปีที่แล้ว
ครับ
ความเห็นส่วนตัวอาจจะเกี่ยวข้องกับพวก
ครับ
โซเชียลนะปัจจุบันแต่สมัยนู้นเนี่ยมันไม่มีจะใช้คำว่าส่วนใหญ่มันจะเป็นคำพูดคนสนิทคนรู้จักมากกว่าที่ที่พูดถึงเราญาติญาติ
อืม เป็น อ๋อ
ในวันที่เราไม่ได้ไป อย่างเราเป็นคนจีน
อืม
บางทีต้องไปงานเชงเม้งไปตรุษจีนไปอะไรแต่มันเป็นปีที่เรากำลังสร้างชีวิต
ไปเชงเม้ง
พอมันมีทางเดียวถึงแม้ว่ามันเป็นทางที่ยากและลำบากและเหนื่อยมากๆแต่มันก็คือทางเดียวที่ทำให้เราไปถึงตรงที่เราต้องการ ต้องบอกอย่างนี้ว่าคือช่วงแรกเลยคืออาจจะฟังดูแล้วมันดูแบบโอ้โหสวยหรูมากๆแต่ว่าเบื้องหลังเนี่ย <laughs> คือโอ้โหทั้งเหนื่อยทั้งหนักทั้งหลายๆเรื่องที่เราต้อง เราไม่เคยเจอในช่วงวัยอายุยี่สิบสอง ยี่สิบสาม
ครับ
เรื่องส่วนตัวเรื่องเรียนเรื่องที่บ้าน เรื่อง คำพูดของคน ที่เราสนิท ที่เราต้องมานั่งแบกรับคือตั้งแต่เริ่มเนี่ยมันชัดมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แต่แค่เพียงว่าเรา เราไม่เคยทำธุรกิจ แล้วก็เราก็ยังใหม่มากๆแล้วเราก็ อาจจะเป็นสิ่งที่เราไม่เข้าใจ เพราะเราไม่เคย ในความคิดผมผมรู้สึกว่ามันเหมือนเราขึ้นขึ้นภูเขาขึ้นไป ที่จะขึ้นไปมีรายได้ตรงนั้น
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็ต้องเป็นอะไรที่มีความกดดัน
มาก
สูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็ได้ตัวอย่างดีๆ mindset ดีๆ ผมว่าสำหรับมุมมองผมมัน น่าจะไปสอง สองเรื่อง ด้วยความที่ที่บ้านทำธุรกิจ ขายเสื้อผ้าอยู่ตลาดโบเบอยู่แล้วทีนี้พอเราเข้ามาแล้วเราทำอยู่ที่เนี่ย สิ่งหนึ่งที่ถ้าแชร์ให้ฟังได้ไม่ว่าเราจะไปฟังที่บริษัทไหนแค่ให้เราดูไว้ว่าโอเคพื้นฐานของการทำธุรกิจเนี่ยมันก็ต้องมีสินค้ามีการขายเป็นองค์ประกอบอยู่แล้วถ้ามันไม่ได้มีสิ่งเนี้ย มันก็เริ่มน่ากังวลว่ามันมีจริงๆไหมเขาจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายคนทำงาน เพราะมันไม่ได้มีสินค้าหรือบริการจริงๆกับอย่างที่สองอาจจะเป็นด้วยเพราะเขาอาจจะมีประสบการณ์ไม่ดีที่อาจจะเจอวิธีการขาย ที่อาจจะถูกโน้มน้าว hard sell หรือชักจูงให้ให้ ให้ต้องซื้อสินค้าหรือต้องไปทำในวิธีนั้นอาจจะโดนด้วยตัวเองหรือเขาไปทำงานกับสักที่หนึ่งแล้ว สไตล์การขายมันเป็นแบบนั้น ซึ่งมันก็เลยอาจจะทำให้ฝังใจ หรือมีตั้งธงไว้ในหัวแล้วว่าพวกนี้มันก็คงเหมือนเหมือนกันหมดรวมถึง ก็เป็นไปได้นะครับอันนี้อาจจะเป็นเคสไปว่าเขาก็อาจจะเคยเข้าไปสัมผัสธุรกิจลูกโซ่จริงๆแล้วโดนหลอกไปจริงๆทีนี้พอจะมาเจออันที่มันถูกต้องเนี่ยก็เลยกลายเป็นกลัวกลายเป็นคิดว่ามันจะเจ็บแผลเดิม ในในความคิดผมนะครับ ก็คงต้องถามตัวเองก่อนว่าเราเป็นคนที่ ชอบเรียนรู้ไหม หรือเปิดใจกับสิ่งใหม่ๆหรือเปล่า นะครับธรรมชาติของการสำเร็จใน บีฮิบ มันต้องตื่นเต้นมันต้องคึกคักมันต้อง
อืม
active ซึ่งปกติมันคือการที่ต้องนั่ง พูดคุยกันทำความรู้จักทำงานด้วยกันร่วมทุกข์ร่วมสุขตอนเขามีปัญหาเรา ช่วยเขาเรื่องไหนได้แก้ในวันที่เรามีปัญหาเราเคยได้รับการสอนการผลักดันจากแบบนั้น จริงๆก็ถ้ากับช่วงเวลานี้ละกันนะครับที่อยู่กับธุรกิจ ที่เนี่ยนะครับกับทีมตรงนี้กับเพื่อนๆกับทีมต่างๆไม่ว่าจะเป็นองค์กรไหนก็แล้วแต่นะครับก็ ไม่เคยเห็นช่วงจังหวะไหน นะครับในธุรกิจนะครับที่มัน <laughs> คือคำว่าพีคมันอาจจะไม่เพียงพอเท่ากับ <laughs> คือ ตั้งแต่อยู่มาไม่เคยเจออะไรที่มันขนาดนี้ทั้งบรรยากาศทั้งโปรโมชั่นทั้งความ เอ่ออีกหลายอย่างที่เป็นโปรเจกต์ที่ บีฮิบ กำลังจะทำทั้งที่ผมพอจะรู้แล้วก็ผมไม่รู้เยอะเลย <laughs> ซึ่งแน่นอนว่ามันเป็น big project มากๆนะครับซึ่งก็คงเป็นโอกาสนะครับสำหรับคนที่ ทั้งไม่เคยรู้จักมาก่อนหรือรวมถึงคนที่
มองหาโอกาส
ทำอยู่แล้ว ว่าเราจะใช้ช่วงเวลาเนี้ย ตั้งใจ โฟกัสนะครับแล้วก็ ลุยกับมันเต็มที่มากน้อยขนาดไหน นะครับและใครที่จะต่อเนื่องได้มากกว่ากันด้วย นะครับแต่ถ้าผมแนะนำได้เนี่ยนะครับอออยู่แล้วแหละครับว่ามันก็เป็นโอกาสหนึ่ง ที่เราสามารถที่จะเข้ามาเรียนรู้ได้มาศึกษาเอาเองด้วยตัวเราเอง แล้วก็หลังจากนั้นเราก็สามารถตัดสินใจได้ด้วยตัวเราเอง ว่าเราจะทำหรือเราจะไม่ทำเพราะมันไม่ได้มีการบังคับ อะไรใดๆทั้งสิ้นอยู่แล้ว